ตอนนี้ไทเกอร์เจอพวกครับเอ้ยเอ้ย อ่ะแม่แม่ สวัสดีครับมาพบกับผมแล้วเจมเบอรี่ออนวีคเอนวันนี้ผมก็ หนี หนีเข้าป่าอีกครั้งหนึ่ง ซึ่ง บรรยากาศที่เดิมๆ เฮ้ ก็โควิดครับก็ผมก็จะเดินทางไปหาหลวงพ่อไปสวดมนต์กับคนที่ใช่สวดกับหลวงพ่ออะไรเงี้ย ก็ครับกรุงเทพก็โควิดเยอะอะไรเยอะก็เลยหนีเข้าป่าดีกว่า ไปช่วยหลวงพ่อปลูกต้นไม้ ต่างๆแล้วก็เลี้ยงโบโบอีกหลายๆตัว ตอนนี้ผมก็เดินทางถึง สกลนครกันแล้วแหละก็เป็นเวลา เจ็ดโมงสี่นาทีแล้วก็เราก็จะเข้ามาที่จุดตรวจคัดกรองก่อนที่จะเข้า ในตัว บ้านจานทางไงก็ ว่ากัน
และนี่ก็เป็นกิจวัตรประจำวันครับผมที่ต้องทำทุกๆวันอยู่แล้วก็คือการที่ พ่อออกแม่ออกหรือญาติโยมเนี่ยคือมาทำบุญที่วัดก็จะจัดเตรียมอาหารเพื่อจะไปประเคนให้พระอาจารย์ฉันในคาบเช้าซึ่งทางวัดเนี่ยเป็น ธรรมยุต นิกายก็จะฉันเพียงคาบเดียวเมื่อพระอาจารย์ฉันเสร็จแล้วแล้วก็หน้าที่ต่อไปของผมที่ต้องทำเป็นประจำ ก็คือล้างบาตรนั่นเอง ซึ่งเราก็ต้องมีการทำความสะอาดมาเช็ดอะไรให้เรียบร้อยต่างๆและผมซึ่งชอบมากก็คือ น้อง น้องน้องนา น้องเนวา
อ่ะถูเร็ว โอ้เก่งเว้ย โอ้เก่งกว่าน้ำเก่งเก่งกว่าหมาน้อยอยู่นี่ <laughs> ช่วยกันเช็ดเช็ดดู เช็ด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  ถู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  โอ้เก่งเว้ยเก่งกว่ามันเก่งกว่าหมาน้อยอยู่นี่
เป็นเด็กที่เก่งมากแบบรู้สึกแบบเป็นเด็กที่ฉลาดมาก สามารถที่แบบเออรู้การแบบประเคนรู้การเช็ดบาตรอะไรต่างๆรู้สึกแบบเออผมชอบน้องมากรู้สึกแบบ หลงรักน้องเลยแล้วทีนี้พอผมเช็ดบาตรเสร็จเก็บบาตรเสร็จแล้วก็จะเป็นการกู้เสื่อ ก็คือเก็บกู้เสื่อที่ปู พอเราเก็บเรียบร้อยแล้วก็ปัดกวาดเพื่อจะแบบไม่ต้องมีเศษ อาหารเพื่อมดจะได้ไม่ขึ้นอะไรแล้ว ที่นี่ก็คงตรงนี้แหละก็คือ ก็คือน่าจะเป็นสถานที่ที่ผมต้องนอนแหละเออผมแล้วยังไงเดี๋ยวไปดูกันว่าในแต่ละวันน่ะและในแต่ละ กิจกรรมต่างๆอ่ะผมจะทำอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกัน
ตอนนี้เข้าสิไปไซกัน
ผมจะพาไปปลูกต้นไม้กันนะครับ เป็นผักหวานนะครับ
อ่า ไป ผักหวาน ซึ่งต้นออกมามันสามารถกิน
นี่ครับ
กินได้
ต้นใหญ่มากเนี่ย ต้นต้นนี้
อ่าคือต้นนี้ วันนี้ผมก็ มาช่วงกักตัวของผมครับผมก็เลยขุดสระช่วยหลวงพ่อครับตอนนี้ผมก็กักตัวเป็นเวลาสี่วันแล้วแหละตอนนี้ผมก็เริ่มขุดไปเรื่อยๆนะ แล้วก็ยังไงก็ภายในสี่วันนี้ผมก็จะขุดให้มันได้มากกว่านี้หน่อยนะเพื่อนๆรอดูบริเวณรอบข้างนะ
อันนี้คือผมก็ขุดมาพอสมควรแล้วแหละในระยะทางสี่วัน แล้วยังไงเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าผมจะขุดได้ไกลแค่ไหน ครับผมแล้วยังไงไว้เจอกันผมขอขุดต่อกันเดี๋ยวผมไม่มีเงิน ไม่มีค่าตั๋วกลับกรุงเทพ
วันนี้ผมก็จะมาเป็นไทเกอร์วูดครับ ซึ่งจะมาตีกอล์ฟ ท่านี้ครับต้องจับ สองมือมั่นๆ วันนี้ผมก็พาเพื่อนมาสอนผมจีวรแบบคุมกันครับ อ่ามา ก็ด้วยความว่าน้องเนน ใส่จีวร ไม่เป็นผมจีวรไม่เป็นอะไรไม่เป็นวันนี้ผมก็จะมาสอนให้ฟัง
เจอไปได้ นี่ครับอย่างแรกเราก็ จับให้มันเข้ากันครับระหว่าง สองฝั่งแล้วเราก็จะม้วนม้วนทางซ้ายมือม้วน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 แล้วทีนี้พอแบบได้ช่วงแขนหนึ่งเราก็โอเคได้แล้วเราก็แขนซ้ายเนี่ยจับ แล้วแขนขวาเราเนี่ย คอยม้วนคอยแบบม้วนด้านในม้วนให้มันเข้ากันแต่ทีนี้เราก็จะจับตรงนี้ แล้วก็ได้ที่เราก็สะบัดปึ๊บ พลิกมาปั๊บ อ่าหล่อมาเท่ผมออกการไปกลับไปบวชเหมือนเดิมไหมเนี่ย อันนี้เราก็จะเอานี้ใส่ไว้นี้อะไรนี้ก็สำหรับไว้ใส่บาตร
ใส่บาตรไว้ใส่บาตรไว้สะพาย เออเท่ๆเลยโอเคครับก็เพียงเท่านี้ครับเรียกผมคุม อันนี้มันคืออย่างหนึ่ง
กัญชา
เมนบอกเอาเดทมา สวัสดีครับเพื่อนๆมาพบกับผมแก้วเจมลี่ออนวิกเอนวันนี้เราก็จะทำ
กัญชาจริง
อาเดทมา
กัญชงกัญชง
อากัญชงมาออกมา ซึ่งเราใส่กัญชาลงไปในน้ำร้อนนี่ครับแล้วก็ เราก็จะแบบเราเอาเฉพาะน้ำร้อนอย่างเดียว เราก็กดตรงตุ่มนี้ ทีนี้เราก็ได้แล้วครับ ตอนนี้เราทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
เราผสมดิน
อืมผสมดิน
แกบดำกับกากมะพร้าวซึ่งบดเรียบร้อยแล้ว แล้วประกอบไปด้วยในถังนี้ซึ่งเรียกว่า อี เอ็ม เป็นเชื้อหมัก
ส่วนลด ที่ดีในการเจริญเติบโตของต้นไม้และต้นไม้ก็จะได้ธรรมชาติมากขึ้น ลดการใช้พวกแบบยาฆ่าแมลงต่างๆหรือแม่อะไรต่างๆใช่ไหม อะไรแบบนั้น อ้าวสวัสดีครับเพื่อนๆโอ้โหมาพบกับผมอีกแล้วเจมลี่ on Weekend วันนี้ผมก็แบบกักตัวเป็นเวลาวันที่ห้าหรือหกได้แล้วรู้สึกแบบแม่งเอ้ยทำงานทุกวันปลูกต้นไม้ปลูกอะไรโอ้ยดูดิผมก็เซอร์เซิร์หมดเลยแล้ววันนี้ผมหนีหลวงพ่อมาผมตอนแรกผมแบบขอหลวงพ่อไปซื้อข้าวซื้ออะไรกินเงี้ยแต่ผมหนีมาถ่ายรูปเล่นกับน้องครับซึ่งบริเวณตรงเนี้ยเป็นบริเวณอ่างคำปะขาวครับซึ่งแบบเป็นใกล้วัดนี่แหละเป็นอ่าง อ่างที่แบบเขาไว้เก็บน้ำเก็บอะไรแต่ว่า มันบกลงแล้วอ่ะบกภาษาอีสานนี่ที่แปลว่าลดอ่ะน้ำมันลดลงแล้วแล้วทีเนี้ยผมมาสามารถแบบเดินเข้ามาตรงนี้ได้อะไรได้ดูเด็กเห็นปะสวยปะ
รอบข้างหน่อยรอบข้างหน่อยรอบข้างหน่อยน่าแล้วดูดิแบบท้องฟ้าแบบบริเวณด้านกว้างอะไรต่างๆด้วยอะไรด้วยครับ ก็แบบเดี๋ยวผมกับน้องอ่ะก็จะแบบมาเก็บรูปภาพเก็บ footage ต่างๆอะไรต่างๆมาแล้ว แล้วยังไงอ่ะยังไงก็จะแบบค่อยมาดูกันว่าเราจะแบบเก็บ footage สวยๆได้กี่รูปเดี๋ยวไงไปเจอกัน
เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้ไทเกอร์เราก็เข้ามาในป่า ก็วันนี้จะทำอะไรบ้างเนี่ยเรามาติดตามชีวิตไทเกอร์กันครับตอนนี้ไทเกอร์เจอพวกครับไอ้ไอ้ ไอ้ไป ไป ไปเลย เกอร์ เอ้ย ขอสัมภาษณ์หน่อยไทเกอร์ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง โอ้นายตัวคนเดียวเลยไทเกอร์นายนี่เจ๋งมากเลย ไล่สองตัวไปได้ด้วยอ่ะเฮ้ย ไปเลย ตอนนี้ต้องหนีก่อนนะครับไทเกอร์ไม่ไหวครับเพื่อนๆคือแบบว่าไทเกอร์ตัวตัวเดียวอ่ะ แต่ว่าไทเกอร์ก็สู้นะถึงจะเป็นหมา พันธุ์ลาบราดอร์ ก็ตามทีเฮ้ยไทเกอร์นายเจ๋งมากเลยนะ โอ้โหนายนี่สุดยอดมากเลย เฮ้ย ชีวิตนักสู้เนาะ โหไทเกอร์นายสุดยอดมาเลยเฮ้ยขอสัมภาษณ์หน่อยนายรู้สึกยังไงเมื่อสองหนึ่งอ่ะนายยังไหวอ่ะ ไทเกอร์ <laughs> ไปไทเกอร์ไปเราไปทำงานของเราต่อดีกว่า โอ้โหเพื่อนๆครับไทเกอร์เป็นแบบ หมาที่อยู่ในป่า จะเรียกว่าหมาป่าก็ได้นะเพื่อนๆถือว่าสุดยอดมากเลยครับ ไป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 โอ้โหเรา respect นายมากเลยไทเกอร์ สุดยอดจริงครับแล้วแล้ว ชีวิตไทเกอร์จะเป็นไงต่อเราติดตามกันนะครับ และอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่ไทเกอร์ชอบทำมากที่สุดก็คือ ฮึบสิ่งสิ่งนี้ครับไป โอ้โห เอามาเอามา เอามาเอามาโอ้ นี่คือขี้หิน ชึบ ชึบ ไป อ๋อ เอามามามา โอ้ โอเคครับนี่ก็คือกิจกรรมหนึ่งของไทเกอร์ บ๊ายบายดู บายครับ ก็ทีนี้เราก็กำลังมาตัดหาไม้ไผ่กันซึ่งจะมีพระอาจารย์มาเราก็จะต้อนรับด้วย หน่อไม้แล้วก็เห็ดครับ
โอ้สุดยอดไปเลย
โยนมาขึ้นมา วันนี้ไทเกอร์ก็มาปลูก ต้นตะไคร้กันครับเอาเกอร์เกอร์เกอร์คาบดีๆนะ คาบไปวางนะ เอา มาช่วยกันปลูกเอาปลูก ไป ช่วยกันเกอร์ไปปลูก งานของวันนี้นะครับเพื่อนๆไทเกอร์ตอนนี้ไทเกอร์ไปปลูกแล้วเหมือนกันนะครับเอาปลูกปลูกหลุมนั้นปลูกหลุมนั้น ช่วยกัน วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาซึ่ง เป็นวันคล้ายวันเกิดของ ดีเตอร์ทีมงานตัดต่อ ที่เราได้ดูคลิปสนุกๆกันก็คือ คุณป๊อปซี่อ่าหรือที่ผมเรียกว่าเจ้าหมาโง่ครับผมก็ผมเรียกนางจริงเพราะนางซื่อบื้อเหมือนหมาโง่นั่นแหละ คือก็ Happy Birthday ครับ Happy Birthday ก็ผมก็ใส่เข้าไปนี้ติ๊งติ๊งติ๊งอันนี้ถ้าแบบใครสนใจแบบ อยากแบบทำงาน graphic design หรือไม่ต่างๆก็ติดต่อนางได้อะไรได้ <laughs> ครับผมแล้วก็ เป็นอีกวันหนึ่งซึ่งเป็นวันสำคัญทางศาสนา ซึ่งเป็นวันวิสาขะเนี่ยแหละซึ่งเป็นวัน ประสูติตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพานของพระพุทธเจ้าครับผมก็วันนี้ก็จะมีการสวดมนต์แล้วก็มีการเวียนเทียน รอบพระธาตุด้วยอะไรด้วย คือช่างสวยมากแล้วก็ ไป ไปดูภาพบรรยากาศกัน จุดเกิดเหตุแหละ
สองแม่ลูก
เพิ่นตายท้องกลมบ่แม่นบ่ ตอนผมไปอยู่อ่ะผมไปอยู่ประมาณเกือบอาทิตย์เลยนะแล้วที่เนี่ยแหละแล้วทีเนี้ยผมก็คิดว่า เออ ความคิดในคืนแรกอะความคิดมันฟุ้งซ่านมากเลยอารมณ์แบบว่า คนเจอกันเยอะแล้วก็แบบผมจะเจอไหมอะไรแบบนั้นนะคือผมเชื่อไหมผมก็แบบไม่ได้เชื่อแต่ผมก็แบบไม่ได้ลบหลู่ นะคือผมก็ต้องภาวนาของผมไปแล้วด้วยความว่าคืนแรกมันเล่นทำให้ผมนอนไม่หลับเพราะด้วยความคิดอะมันฟุ้งซ่านเกินไป พอคืนที่สองคืนที่สามผมปรับสภาพได้เออผมก็สามารถภาวนาเดินจงกรมได้ทุกๆครั้ง อะไรแบบนั้นก็คือด้วยความแบบ พระอาจารย์เล่ามาว่าเออเนนอ่ะเจอ ยืนอยู่ตรงพระทาง ปลายทางเดินจงกรมผมรู้สึกว่าโหผมเงยหน้าไปผมต้องเจอบ้างบ้างอะไรแบบนั้น จนที่มันตังหงิดใจผมคือคืนที่ห้า คือผมอ่ะเดินจงกรมในทุกๆวันใช่ไหมแล้ว แล้วยุงมันกัดผมก็เลยต้องเอา ธูปหอมเนี่ยมาจุด ให้มันมีควันเพื่อจะได้ไล่ยุงซึ่งมีกลิ่นหอมเหมือนกัน ผมก็เดินไปสักพักในระยะเวลานั้นนะก็ประมาณทุ่มกว่าๆได้แล้วฟ้าก็มืดแล้วพอผมเดินไปเดินไปเดินไปแล้วมันมีกลิ่นเหม็นๆเว้ย พุ่งเข้าไปที่จมูกผมทำให้รู้สึกแบบผมขนลุกตั้งแต่แบบเท้าจรดหัวเลยรู้สึกแบบเฮ้ย ตกใจว่านี่คือสิ่งอะไรอะไรแบบนั้น ผมก็ได้แบบคิดสงสัยมา ทุกวันนี้แหละว่าเออ ผมได้กลิ่นอะไรอย่างเงี้ย แต่พระอาจารย์ก็บอกนะว่าผมมาแปลกว่าทำไมผมไม่เจออะไรแบบนั้น พระอาจารย์ก็พูดแบบหยอกผมว่าเออสงสัยผีบ้าคงไม่อยากเจอกับคนบ้าอะไรแบบนั้น <laughs> ครับมันก็แค่เป็นเรื่องเล่าเหล่าอาถรรพ์แล้วไงก็แบบไปคอยดูแล้วกัน แล้วมาถึงในคืนวันสุดท้ายของการอยู่ที่นี่ครับผมก็รู้สึกแอบซึมนิดๆนะที่ต้องแบบจากลาอะไรแบบนั้น ก็เลยเป็น อี พี ที่ ต้องขอบคุณและจากลาใน วันเดียวกันอะไรแบบนั้น ซึ่งความผูกพันมันมีครับ ความผูกพันมันมีผมแบบอยู่ที่นี่เป็นเวลานาน ซึ่งแบบ เป็นสิ่งที่ขัดเกลาเด็กคนคนนึงเนี่ยแหละ ที่หลงผิดอ่ะ ทำให้เขาแบบมีหนทางของตัวเอง รู้สิ่งที่ตัวเองชอบอะไรแบบนั้น ซึ่งมันแบบพูดยากอะเกินที่จะแบบอธิบายได้ว่าเออมันมันมันมีมันมีคุณค่าต่อผมมากแค่ไหน ก็ครับก็ ก็ขอบคุณขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณพระอาจารย์ ขอบคุณต่างๆที่แบบเออให้ผมแบบ เป็นผู้เป็นคนในทุกวันนี้ <laughs> อะไรแบบนั้น ครับ ก็เป็นคืนสุดท้ายเราก็ ก็คงเก็บภาพบรรยากาศดีๆ รอยยิ้ม เสียงหัวเราะต่างๆไว้ แล้วไงก็จะมีโอกาสก็จะ คอยกลับมา ตอบแทนบุญคุณอยู่เสมอ ครับ
กันนี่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 ผมผมผมมีกระเป๋าเดินทางประมาณจุประมาณห้าสิบลิตรได้ เดินทางผมผมโดนมาใหม่ ซึ่งมีสปอนเซอร์ของผมมาให้เออสปอนเซอร์ผมเข้าแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบพวกแบบ อุปกรณ์ เอ่อกระเป๋า กางเกงหรือไม่ก็ เอ่อไออุปกรณ์ทำอาหารด้วยอะไรด้วยขอบขอบพระคุณมากขอบคุณมากจริงขอบคุณมากจริงที่ เอ็นดูผมแล้วยังไงแล้วก็ นั่งรถเดินทางกัน